สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ความรักครั้งใหม่ อี พี สาม ของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุนนะคะ บุญนำพาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ เรามาดูพลังงานของคนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมว่าเขาอยู่ในธาตุไหนราศีไหนบ้างนะคะ ธาตุดิน กันพฤษภมังกร ธาตุดินนะคะ คนเกิดวันจันทร์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดิน ธาตุลม ตุลกุมเมถุน ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟ คนคนนี้นะคะที่จะเข้ามาเป็นคนรักครั้งใหม่ ให้กับชาวธาตุลม คนคนนี้เขาอยู่ใน อาจจะอยู่ในธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร หรือคนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะ หรือ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลม ตุลกุมเมถุน นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อยู่ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลม คนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะ มีทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ อยู่ที่ ว่าชาวธาตุลม แต่ละท่านแต่ละคนจะพบเจอคนรักอยู่ธาตุไหนราศีไหน อันนี้แล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะนี่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ผู้ชายก็หล่อนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ สวยหล่อนะคะเนี่ย เก็บเงินเก่งนะคะเนี่ยมีเงินนะคะ เก็บเงินนะคะ เก็บเงินใส่ถุงนะคะ คุณเก็บเงินเก่งนะคะ ชาวธาตุลมเนี่ย คิงถือเหรียญคือมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วอัศวินถือเหรียญอีกนะคะ เก็บเงินชอบเก็บเงินคุณเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ เพื่อนๆนี่ ราชาถือถ้วยคือความใจดีมีเมตตาเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะ ชอบทำงานทำงานขยันขันแข็ง คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะที่ผ่านมานะคะชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคุณภาพมองเห็นพลังงานของ ความเสียใจในเรื่องความรักนะคะความรักที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะคะ คุณอาจจะพบเจอความรักที่มีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะคุณกับคู่ของคุณนะคะอาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้นกันในเรื่องของความรักนะคะอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะสามดาบนะคะ ดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ทำให้ความรักของคุณกับเขามีความแห้งแล้งนะคะ แห้งแล้งอยู่ไม่ได้เครียดนะคะเนี่ยเครียดในเรื่องความรักคิด คิดเยอะเลยในเรื่องความรักที่ผ่านมาคุณนะ เสียใจและผิดหวังในเรื่องความรักบางท่านบางคนก็ ไม่เอาแล้วฉันไปดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะบางท่านบางคนก็มุกอ่อนออกจากความรักครั้งนั้นมาเลยนะไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะคะมันทุกข์เหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะมุกอ่อนออกมานะคะบางท่านบางคนนะเนี่ย คุณหลังจากที่คุณเดินหันหลังออกมาแล้วนะคะมุกอ่อนออกมาแล้วคุณหันหน้ามาทำงานนะคะเพื่อนนี่ทำงานทำงานเลือกงานมากกว่าความรักนะคะมีความคุณมีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานในชีวิตชีวาในเรื่องของการทำงานนะคะชีวิตของคุณมีความสุขแล้วตอนนี้นะคะเนี่ย นี่เข้มแข็งแล้วนะคะเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วนะบางท่านบางคนนะเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วนะ ทำงานทำงานอย่างมีความสุขนะคุณมีเสน่ห์นะคะเสน่ห์ เป็นคนหน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อคนหนึ่งนะคะ อาทีนี้เรามาดูความรักครั้งใหม่ของคุณดีกว่านะคะ บุญนำพาจะ เปิดไพ่สำรับนี้นะคะดูความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ขอดูความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ สามถ้วยนี่ที่ผ่านมานะคะชาวธาตุลมคุณพบเจอสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนนะคะที่ผ่านมานะคะเนี่ย โอ้หกถ้วย พลังงานของคนรักเก่านะคะ ราชาถือเหรียญเนี่ยคุณจะได้พบเจอ คนรัก ความรักครั้งใหม่คนคนนี้นะคะเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะคนนี้นะคิงถือเหรียญฐานะดีคนหนึ่งคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะ มีเหตุและผล ห้าไม้เท้านะคะ คนคนนี้เขาก็อาจจะ พบเจอความรักที่มันปิดบังซ่อนเร้นมาเหมือนคุณเลยนะคะนี่ปิดบังซ่อนเร้นรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ยทำให้เขาคนนี้อาจจะมุกอ่อนเดินหันหลังให้กับความรักมาเหมือนคุณเลยนะคะเนี่ยเหมือนเดียวกันเลยก็ได้นะคะเนี่ยเนี่ยณตอนนี้นะคะเนี่ยความรักของเขาครั้งนั้นเป็นความรักที่ หันหน้ามาคุยกันก็ทะเลาะกันนะคะเพื่อนๆเพราะห้าไม้เท้าคือการขัดแย้งนะคะขัดแย้ง หันหน้ามาคุยกันก็ไม่ได้นะคะขัดแย้งกันนะคะ ความรักที่ไม่เยแสไม่แคร์กันนะคะที่ผ่านมานะความรักมืดแปดด้านนะคะเขาเจอมาคนคนนี้นะ ความรักมืดแปดด้านนี่ แปดถ้วยเขาเดินหันหลังให้กับความรักมานะคะ เขาเดินหันหลังให้กับความรักมาและเขาก็มาสู้งานนะคะทำงานเก็บเงินนะคะคนคนนี้นะทำงานเก็บเงินนะตอนนี้เขามีเงินนะคะคนนี้เก็บเงินได้มีเงินคนคนนี้นะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรักเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะบางท่านบางคนก็พบเจอความรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ นะคะหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เสียใจผิดหวังในเรื่องความรักนะคะ เขาคนนี้เสียใจผิดหวังในเรื่องความรัก The Star คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงคล้ายๆกับเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์หน้าตาสวยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็หน้าตาสวยถ้าเป็นผู้ชายก็หน้าตาหล่อนะคะคนคนนี้นะคนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะดูดีมีเสน่ห์นะคะคนคนนี้นะคะ เขาอยากจะมีครอบครัวที่ มีความมั่นคงนะคะคนคนนี้ เขาทำงานเก่งนะคะคนคนนี้นะราชาถือไม้เท้าคือคนทำงานเก่งขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานเหมือนคุณเลยนะคะคุณก็ได้ราชินีถือไม้เท้าอีกสำรับหนึ่งนะคะ ขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานทำงานเก่งนะคะ เขามีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของเขานะคะเด็กถือไม้เท้านะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะบางท่านบางคนนะจะเจอนะบางท่านบางคนก็เจออายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้นะคะ Temperance คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ความรักของคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอความรักที่มันมืดมนความรักที่มัน มันปิดบังซ่อนเร้นความรักที่มันทุกข์เหลือเกินนะคะ ทำให้คุณกับคุณหรือเขาก็ได้นะคะไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะด้วยเดินหันหลังให้กับความรักมานะงั้นตอนนี้ความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่เป็นความรักที่ดีนะคะบางท่านบางคนก็อาจจะพบเจอความรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์บางท่านบางคนก็อาจจะพบเจอความรักจาก เพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะ The Hermit ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโอ้คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะไปขอพร หรืออธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ เพราะว่าไพ่อธิษฐานขึ้นมาแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะเพื่อนๆเนี่ย ที่ผ่านมาที่เขาพบเจอความรักที่มันไปกันไม่ได้ทำให้เขาหันหลังให้กับความรักมาเดินออกมาจากความรักครั้งนั้นนะคะ เขาอาจจะไป กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อธิษฐานขอพรนะคะ ว่าขอให้พบเจอความรักที่ดี ขอให้พบเจอคนที่ ใช่ความรักที่ดีๆ อะไรประมาณนี้นะคะนี่ ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้เลยนะคะนี่ The Sun ขึ้นมาความรักที่ดีนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่ดี ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ใช่เนื้อคู่ของคุณเลยนะคะ เพราะว่า The Sun ขึ้นมา The Sun คือไพ่แห่งความเป็นเนื้อคู่ ความรักที่เป็นคู่แท้ ความรักที่เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ คู่บุญคู่บารมีนะคะ เอาไพ่ ขึ้นมาข้างบนนะคะ ความรักที่ดีนะคะ จะพบเจอความรักที่ดี สองถ้วยความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ใช่ในคู่กัน คนทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ มองตากันรู้ใจกันเลยนะคะ ว่านี่แหละคือคู่ของฉันนะคะ ความรักที่ดีของฉันนะ คุณทั้งสองคนนะคะ มองตากันจะรู้กันเลยนะคะ ว่าเออทำไมมันรู้สึกว่ามีความอบอุ่นเหลือเกิน รู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะ เพราะว่า คุณทั้งสองคนที่ผ่านมา คุณไม่เคยรู้สึกกับ ใครมาก่อนแบบนี้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณมารู้สึก ให้ต่อกันและกัน มีแรงดึงดูดและมีความปรารถนาซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะ สองถ้วยคือความรู้สึกที่ คู่กันนะคะ The Sun คู่แท้ของคุณนะคะ สิบเหรียญเนี่ยคุณทั้งคนคนนี้เขาอยากจะสร้างครอบครัวอย่างจริงจังนะคะเพื่อนๆสิบเหรียญเนี่ยในอนาคตมาข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันเนี่ยคุณจะรวยนะคะเพื่อนคุณทั้งสองคนจะรวยจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง นะคะ จะรวยนะคะ The Death นะคะจบกับความรักที่ ที่ผ่านมานะคะนี่ เด็กถือถ้วยความรักที่ดีนะคะคู่นี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ เขาเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เด็กถือถ้วยคือความรักที่ดีนะคะ นี่เขาจะเอาความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะบรรดาคนนะคะ ชาวธาตุลมคุณจะได้แต่งงานนะคะนี่ หรือคุณทั้งสองคนนั้นเมื่อได้พบได้เจอกันแล้ว คุณอาจจะคุยกันถึงเรื่องการแต่งงาน ในอนาคตมาข้างหน้าก็ได้นะคะเนี่ยถึงพูดถึงเรื่องแต่งงานการอยู่กันเป็นครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาได้เลยนะคะ The Emperor คนคนนี้เขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง คนคนนี้เขามีภาวะเป็นผู้นำนะคะเขาคนคนนี้เขาอาจจะ ทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการก็ได้นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งมีภาวะเป็นผู้นำ แปดเหรียญนะคะแปดเหรียญเนี่ยคุณทั้งสองคนจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคน ได้แต่งงานและได้อยู่ร่วมกันนะคะ แปดเหรียญ คนคนนี้นะคะเมื่ออยู่ในชีวิตของคุณแล้วเขาจะคอยดูแล take care คุณนะคะหนึ่งดาบตัดสินใจเลยนะคะนี่แหละนี่แหละคือคู่ของฉันนะคะนี่แหละคือคนที่ใช่ของฉันเลยคุณทั้งสองคนเพราะว่าคุณทั้งสองคนมีแรงดึงดูดความปรารถนาซึ่งกันและกันนะคะจะรู้เลยนะคะว่ารู้สึกว่ามีความอบอุ่นมีความสบายใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะเก้าเหรียญนะคะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะสิบถ้วยความรักที่ดีนะคะความรักที่คุณทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความผาสุกนะคะนี่ ไปเที่ยวด้วยกันมีความผาสุกนะคะความรักที่ดีของคุณเอาไว้ตรงนี้นะคะ ราชาธิดาคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเขาเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวมีภาวะเป็นผู้นำนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะคนคนนี้นะไม่เจ้าชู้นะคะเขาอยากจะมีความรักที่มีรักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาจบกับความรักมานะคะเพื่อนๆนี่ ความรักของเขามันพังเนี่ยความรักของเขามัน ไปกันไม่ได้มันพังเนี่ยทำให้เขา ไม่อยากจะได้ความรักเหมือนที่ผ่านมานะคะอยากจะได้ความรักที่ดีอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองด้วยกันเป็นความรักที่อยู่กันไปยาวๆอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาอยากจะได้ความรักแบบนี้นะคะ ความรักที่ ไม่ปล่อยมือกันไปไหนนะคะเป็นความรักที่ คุณทั้งสองคนเมื่อพบเจอกันแล้วไม่จะจะไม่ปล่อยกันไปไหนนะคะเพื่อนๆนี่แหละคือความรักที่ดีของฉันนะคะ สองเหรียญความรักของคุณจะเป็นความรักที่เป็น infinity นะคะเธอรักฉันฉันรักเธอเป็นความรักที่ไม่มีวันจืดจางนะคะ บางท่านบางคนนะคะก็พบเจอความรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะแปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าความรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะคะความรักของคุณนะความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ราบรื่นความรักที่อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะความรักที่มีความสุขความสมหวังนะคะ การแต่งงานการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะขอเอาไว้ขึ้นข้างบนนี้นะคะเพื่อนๆ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันคุณกับเขาอาจจะได้ สร้างธุรกิจภายในครอบครัวร่วมกันก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนก็รักเพศเดียวกันก็ได้นะคะชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะความรักครั้งใหม่ของคุณนะ เจ็ดไม้เท้านะคะนี่เขาจะสู้นะคะเพื่อนๆความรักครั้งนี้นะเขาจะสู้สู้เพื่อ ให้ความรักของคุณกับเขา ได้แต่งงานกันในอนาคตวันข้างหน้านะคะ เขาจะสู้นะคะไม่ยอมถอยเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะคะชาริออตอาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้เลยนะคะคนคนนี้นะ คุณทั้งสองคนเมื่อได้อยู่ร่วมกันในอนาคตข้างหน้าคุณจะมีบ้านคุณจะมีรถนะคะนี่คุณจะพากันท่องเที่ยวนะคะ หกดาบ หกดาบลงเรือลำเดียวกันไปไหนไปกันนะคะ ไปไหนไปกันลงเรือลำเดียวกัน ขอเอาเงินขึ้นก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ เอาเงินขึ้นก่อน ให้เราแฟนไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่ คนคนนี้เขาไปขอพรมานะคะเพื่อนๆขอพรขอให้ได้พบเจอคนความรักที่ดีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะคะนี่ไพ่ The Hermit ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะคุณทั้งสองคนนะคะเป็นคู่บุญกันนะคะเพื่อนๆคู่บุญคู่บารมีนะคะเนี่ย คู่บุญคู่บารมีคู่ที่ศิษย์เสมอกันนะคะเพราะว่าไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งสองใบเป็นคู่แท้นะคะ The Sun คือคู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะคะ คนที่ใช่ของกันและกันนะคะนี่ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนที่คุณรอคอยคนที่ใช่ของคุณอยู่นะคะคุณจะได้จบการรอคอยแล้วนะคะนี่ คุณจะได้จบการรอคอยแล้วคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ดีให้กับคุณนะคะความรักครั้งใหม่นะคะ ชอบทำบุญนะคะคนคนนี้ชอบทำบุญ ชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะคนคนนี้นะคะราชาถือถ้วยคนใจดีมีเมตตา ราชาถือถ้วยแล้วก็ อัศวินถือถ้วยคนใจดีมีเมตตาคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้นะคะเพื่อนๆนี่แต่การแต่งตัวของเขานะต่างชาติได้เลยนะคะนี่ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขามานะคะคนคนนี้นะเนี่ย คนทางไกลนะคะ เขาเป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะ The Magician เขาเป็นคนเก่งคนฉลาดคนสติปัญญาดีนะคะคนคนนี้นะที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมนะ เก่งฉลาดสติปัญญาดี ทำอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเขาเป็นนักวางแผนนะคะคนคนนี้นะทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จนะคะ ราชินีถือดาบคุณพบคู่ของคุณนะคะเพื่อนๆ คุณได้พบคู่ของคุณ เดี๋ยวความเป็นคู่ออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ คุณได้พบคู่ของคุณนะคะ ดาบ ราชินีถือดาบราชาถือดาบคู่ของคุณคู่ที่มีแนวคิดไปที่ทางเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ คู่บุญคู่บารมีนะคะ คุณได้พบคู่นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คู่ที่คุณทั้งสองคนมีแนวคิดไปที่ทางเดียวกันเลยนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะเพราะไพ่เด็กเฮอร์มิตขึ้นมา คุณทั้งสองคนเมื่อได้อยู่ร่วมกัน คุณจะพากันทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันร่วมกันนะคะนี่คู่ที่มีแนวคิดไปที่ทางเดียวกันเลยนะคะ คู่ที่เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง เป็นคนที่ รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้เหมือนกันเลยนะคะ คู่กันนะคะความรักที่ดีมากๆ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พูดคุยกันได้เจอกันแล้วนะ คุณทั้งสองคนจะวางกันไม่ลงนะคะ เพราะว่าสองถ้วยนี่แหละคือคนที่ใช่ของฉัน นี่แหละคือคนที่ฉันรอคอยมานานแสนนาน ฉันได้พบแล้วนะคะ ความรักที่ดีของฉันนะคะ The Sun คือคู่แท้ของคุณ นี่คือคู่แท้ของคุณ นี่คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ ความรักที่ดี คุณทั้งสองคนเมื่อได้พบได้เจอและได้พูดคุยกันแล้ว คุณทั้งสองคนในอนาคตวันข้างหน้า คุณอาจจะได้แต่งงานกันนะคะ แต่งงานกันการเฉลิมฉลองการแต่งงานสี่ไม้เท้านะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ จะสร้างอนาคตร่วมกัน จะมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง ความรักของคุณจะมีความมั่นคงนะคะ The World นะคะ ความมั่นคง คุณอาจจะสร้างธุรกิจ ภายในครอบครัวร่วมกันก็ได้นะคะนี่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะสิบถ้วยคือความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกเพราะคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้กันนะคู่ที่คิดมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกันเลย คู่ที่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะ นี่เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะ คู่ที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณคือ เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกความรักของคุณจะเป็นความรักที่ราบรื่น ความรักที่มีความสบายใจ ไม่ไม่อึดอัดไม่มืดครึ้มเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นความรักที่สว่างไสวเดือดซันขึ้นมา เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้กันเนี่ยเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วในอนาคตข้างหน้าคุณจะพากันทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีไปด้วยกันนะคะเนี่ยมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เป็นความรักที่ดีความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะ สำหรับบางท่านบางคนนะคะ ชาวธาตุลม บุญภาเห็นพลังงานของคนรักเก่า อยากจะกลับมาง้อนะคะนี่หกถ้วยคือคนรักเก่าอยากจะกลับมาง้อนะคะนี่อยากจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณ อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่อยากจะขอโอกาสเนี่ยถือถ้วยความรักมานะคะอยากจะมาขอโอกาสณตอนนี้เขาอาจจะส่องคุณนะคะเพื่อนส่องคุณทางใดทางหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นในสื่อสารออนไลน์หรือทางใดทางหนึ่งเขาส่องนะคะส่องตาโตเลยนะคะนี่แล้วก็เห็นคุณมีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา คุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นนะคะเขาอยากจะกลับมาง้อคุณอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ คุณกับเขาอาจจะบล็อกกันไปก็มีนะคะเพื่อนนี่บางท่านบางคนนะอาจจะบล็อกกันไปแล้วเขาอาจจะบล็อกคุณหรือคุณอาจจะบล็อกเขาหรือต่างคนต่างบล็อกกันก็ได้นะคะนี่ อยากจะกลับมาง้อมาขอคืนดีนะคะนี่ เข้ามาครั้งนี้เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะเพื่อนๆจะมาชัดเจนกับคุณที่ผ่านมาเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ เพราะว่าเขาอาจจะไปมีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะไป มีคนของเขาอะไรประมาณนี้นะคะเขาถึงไม่มีความชัดเจนให้กับคุณณตอนนี้นะคะเนี่ยเขาจบเขาจบตัวเลือกทางเลือกของเขาหมดแล้วนะคะ The Tower ขึ้นมานะ จบหมดแล้วและเขาอยากจะมาชัดเจนกับคุณนะคะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขาคนที่เขารอคอยคนที่ใช่ของเขามานานนะคะเนี่ยบางท่านคนก็ เป็นความรักที่วนลูปนะคะเพื่อนนี่วนลูปเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวทำให้คุณทนไม่ไหวนะคะไม่เอาแล้วนะคะเดินหันหลังออกมานะคะนี่เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะเนี่ย ส่องคุณนะคะตอนนี้นะคะเขาส่องคุณอยากจะมาชัดเจนกับคุณนะคะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ดีที่สุดคือคู่ของเขาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับบางท่านบางคนก็ยังให้อภัยเขาอยู่นะคะเพื่อนเพราะว่ายังรักเขาอยู่นะคะนี่ยังรักเขาอยู่ถือเขาไว้อยู่ยังรักเขาอยู่ก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่นะคะให้อภัยเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะรอคอยอยู่รอคอยเข้าให้ให้เข้ามาง้อนะคะเข้ามาก็ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างแต่เข้ากลับเข้ามาครั้งนี้เขาจะเป็นคน คนรักเก่าของคุณแต่จะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะเป็นความรักที่ดีนะคะความรักที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับคนรักเก่านะคะ เขาคนนี้เข้าเข้ามาครั้งนี้ก็จะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะไม่เจ้าชู้นะคะเนี่ยเพราะที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาทำให้เขาทุกข์นะคะเนี่ย ทุกข์เขาไม่เอาแล้วนะคะเนี่ยเขาอยากจะมาชัดเจนกับคุณเขาคิดว่าคุณนี่แหละดีที่สุดแล้วเคยช่วยเหลือเขาเคยดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย เข้ามาเข้ามาครั้งนี้จะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีให้กับคุณนะคะเป็นเดซันเลยเข้ามาครั้งนี้นะคะ แต่บางท่านบางคนก็ให้อภัยอยู่นะคะแต่บางท่านบางคนก็ไม่เอาแล้วคนรักเก่าฉันขอเอาคนรัก ขอรอความรักครั้งใหม่คนที่ใช่ของฉันดีกว่านะคะคนที่เป็นคู่ของฉันจริงๆดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนนะคะเพื่อนๆชาวธาตุลมนะถ้าคุณทั้งสองคนที่เดินหันหลังให้กันไปเนี่ยถ้าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะสักวันหนึ่งคุณจะต้องได้กลับมา รักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณถ้าเป็นคู่กันนะคะเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ จะเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ The Sun เลยนะคะกลับเข้ามาครั้งนี้นะคะหนึ่งเดียวคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขาคุณคือ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเนี่ยดีมากๆเลยความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะเนี่ยคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะความรักที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะในในอนาคตบางข้างหน้านะถ้าคุณได้แต่งงานกันคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะเป็นความรักที่รักเดียวใจเดียวนะคะคู่ ที่ศีลเสมอกันคู่บุญคู่บารมีนะคะความรักที่ดีมากๆเลยนี่คือความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะ ขอจบคำทำนายความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ชาวธาตุลมทุกท่านทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดี เข้ามาในชีวิตนะคะ พบเจอความรักที่ดี ความรักที่มีความสุข ความรักที่เป็นคู่แท้นะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก มีความอุดมสมบูรณ์ สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกัน เป็นคู่แท้ที่รักเดียวใจเดียว เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ เป็นความรักที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ เหมือนไพ่ออกมานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ